ครับสวัสดีครับ
หา
ครับวันนี้ก็จะเข้าเมืองแล้วครับ มาแก้ไข หลังคาเฮือนครับ จ้างสร้างมาเฮ็ดเลยก็ บ่คือครับมันหัวอยู่บ่ได้ครับ
เลี้ยว <laughs> เลี้ยวไหล
นี่เป็นเงื่อนของลูกชายนะครับ
นี่ครับ
สร้างเป็นสร้างที่แย่มากๆเลย
เป็นสร้างเทาะมาเฮ็ดนะครับให้เฮ็ดให้กันแล้วครับ
อ๋อมีแตลักไก่บ่
มีแต่ลักไก่วันนี้หัว ซ้ำกระตาเลยมัน้
เอ ยมันบ่แม่นกระตาเด้ซ้ำก็สาดน้ำใส่เป็นคู่พุ่นแล้วเนาะกันหัวรุ่น
วันนี้ก็
ไก่ก็มีแต่
ให้ มาซอยครับมาหลายคนอยู่นี่
ไก่ไก่ก็มีแต่โตใหญ่ๆตูมๆอยู่
มีแต่
วันนี้ก็มีแต่สร้างนี่สร้างใหญ่สร้างชัยมนดีครับ
<laughs> ทีมงานม่วนดี
นี่สร้างเอื้อสร้างที่
มวนดีนี่ว่าไปบนไดมวน
สร้างละ บรรละนะครับ นี่ก็มายิ่ง
หา
ซื้อ
อีสาน
เหล็กกองมาเสริมครับนี่มาเสริมเหล็กฉากมาที่เขาบ่ยิ่งเขาบ่นี่
ไปเสริมเล็กไหม
เอาลองเบิ่งสร้างระดับมืออาชีพยิ่งเหล็กบ่เข้าก็บ่แม่นดอก
ต้องหัดก่อน
นี่ตรงๆนะแม่มือเอียง
มันเฉียงนี่นะ
กดว่ากดแบบนั้นมันถูกต้อง
<laughs> นี่ระดับมืออาชีพต้องรุ่นนี้
กดปล่อยกดปล่อยมันสว่างมันจังแห้ง มันก็ใช่มันก็สาก แต่ว่ามันบ่มีระบบกระแทก
สวรรค์
ย่านหัวขาด
ใส่ของแท้วันนี้บ่เข้าได้เนาะ
วู้ได้ยาวแฮง
ฮะ ยาวอยู่วันนี้
โอ้เกือบสอดเหล็กตัวซี่เนาะ
เออ
สบานก็มีแต่ของแท้เนาะ
สร้างกับสร้างแท้ว่ะ
ว่าเขียวย่งเลยแล้วเนาะ กันสร้างปลอมนี่บ่แม่น
มื้อนี้ก็ได้มาม่างกระเบื้องครับมาม่างกระเบื้องเฮ็ดใหม่แบบ
โอ้
บ่ไหวครับอยู่บ่ได้เลย
แม่นดอกเต้ากุ้ง
มันรั่วบ่
มันคือกินยากแต่
สร้างเคยเฮ็ดตู้ลำโพงเก่านี่เฮ็ดหยังก็คล่อง <laughs> นานทั้งหลังนั่นยังอยู่สองปวงนั่น
นี่นะ
ครับ
ยิ่ง
ยิ่งอัดไปหัวนอนเลย โอ้
ให้ดอกดัง
เอาตัวนั้นมันคือเก่าตัวนี้
ให้ดอกนะ
เล่นขึ้นตัวนี้ยัง
เอาเจาะ
นี่
ครับต้องเอาตัวปูตัวหนึ่งเลยไว้ยิ่งเจาะก่อนค่อยเอาตัวใหม่ยิ่ง ใส่เหล็ก
ว่าแต่ตั้งไอ้ไม่ซื้อไหนล่ะ 200นี่ก็แห้งอยู่นะ นะ ตั้งลำมันคือ ตัวนี้พ่อแม่มันลงแกะ
มันลื่นขึ้นมาน้อยๆบ่เป็นหยังใหญ่แต่มันลง
มันลง
อันนี้ซื้อ
เร่งให้แต่มันสู้
ใส่เอา ก้อนมึงละ
ตัวนี้ลำเลยเนาะตัวใจโอ้ยัง
ยังนี่ มาถ้าจะหายิงตัวนั้น ตัวนี้มาก่อน
ว่าไป
ตัวนั้นเลยนะ กลับกลับ มันนี้แกก็ไล่แผ่นนั้นไปก่อนเลยฮะคือมันไล่ไปทางบน
เฝ้าเร่งเฝ้าเร่ง
จุดศูนย์
เป็นบายคนที่ตกเปียกโคงไหม นี่เห็นงานเร่งเด้อ
มีขากล่อง
นี่ก็ มีแต่สร้างใหญ่ๆ
โอ้ยยังไงยัง
อีสานบ้าน
ทั้งนั้น
ได้ดีเองเนาะ
โน่นนี่ สุดยอดด้วยครับ
ตัวอย่างเลยล่ะ
ไปทุกมองทุกที่เห็นหมด
ทีมงานมากมัวเนาะ
ตัวนั้นยิ่งได้เลย เล่นเนาะ กระจับ
มันอะไรนี่
จำ
นี่นะบล็อกขึ้นแล้ว
หัวนั่นว่านี่ ก็ติดลวดนี่นี่
เอาดึงขึ้นมาอีกก็ได้มันบ่เป็นหยังมันอยู่คนละภาคกับบ่เป็นหยัง แต่เฮาเร่งตัวนี้ได้นี่จำมองเร่งเล็ก เมื่อเราแกะขีดอันนู้นตู้เอากี่เป็นรังเลย
ฮะ ไม่จี้ไม่จี้
ไก่มันเรียนไปตา มันอยู่ไต่มันอยู่เทิงเด้อตะใจ
แม่มันเบี้ยวมันแกะ
ฮะ
ครับ
บ่ค่อย
เดียว
โอ้อยู่ยะยับหักหัวลงมาหน่อยนึงไหม
ตัวนี้เจ็บ ตัวนี้ไม่เจ็บ
นั่นแหละบ่ต้องแห้งปานนั้น
แม่นนี่อยู่มานี่
นี่แม่นี่ได้เล็กนี่อยู่ที่นี่ไหม
นี่แม่ตัวนี้แม่อยู่มา ก็ค่อยแจว่าตัวนี้ไหม
เปลี่ยนเอาไหมวะ
หืม
ค่ายตัวนี้เอาก่อนเนาะ
มันก็บ่ถือจ้ะ
มันบ่ทันได้ยิงมั้ง
ตัวนี้เจ็บดิ
มันอยู่ซื่อๆ โอ้ยบ่ได้เอาอันนั้นมาสองอัน
นี่แหละ
เรื่องไว้ให้มันแสบตัวนี้ สั่นมันเวลาเขายิง
โอ้ยคือเขาซ้ำ เจ้ามันถือมันบ่ถือ ยามนั้นขีดไว้จังซั่นเลยลุงแกะเวลาข่อยจะได้เร่งใส่ได้
นี่ขีดนี่มันมองหาใส่เล็กนี่ขีด
ขีดคือมุ้งอันนั้นแหละ มุ้งสันไทยแหละ มันได้จะได้จำนำไว้
ขีดใส่
<laughs> ตัวนี้ก็ขีดคือกันแล้วนี่
แห้งบ่เดือนลงบ่ตัวนอน
หืม
ไปซ้ำนี่
บ่ต้องเลื่อนดอก
ทำนี้แหละพอเป็นหยังดอกเอาเลยเอาเลย
ต้องเลื่อนหรือเอาเลย
หาหม่องยิ่งหยัง
ซื้อบ่ผู้เฒ่า
อ่า
เลี้ยงให้แน่เลี้ยงอยู่ใต้ตีน
เอาละ
คุณใส่
เล็กใหญ่แล้วดอก
หามีวันทางคุณทางคุณถือ
เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ใจแล้วแม่ล่ะเอ้ย
เออ เดี๋ยวคิด โอ้นอนยาวแห้งเนี่ย
บ่ยาวดอก
โอ้บ่ยาวมันก็ บ่วิดเหล็กเนาะ
กดตรงนี้ลงมา
บัดนี้ผู้ใดจะแง่ทางล่างบัด
เอา
ยก
ให้มันลงไปได้อยู่แม่นบ่
ไปอยู่ต้องแง่ทางล่าง
ไอ้มือไอ้ขั้นน็อตนั่นออกบ่
ตายแล้ว
ใช่อยู่
ครับตรงนี้ก็ ใกล้สิแล้วล่ะยังน้อยๆนะครับ แล้ว ยังประมาณ 4-5 แผ่นก็แล้วนะครับ ก็มุงหลังคาครับ
ข้าก็บ่มุ่งยามคืนเนาะ
นี่มุงกลางแดดเลยครับ กลางแดดร้อนๆเนี่ยนะครับคือว่า
กลางแดดกลางแดด
ฟ้าวย่านฝนกับกันอยู่ไว้มุงค่ำๆบ่ได้ต้องเร่ง ที่ว่าช่วงบ่ายก็เคย
ผ้า
ฝนเคยตก ฝนเคยตกก็เลยมามุงสู่ให้แล้วกลางแดดเนี่ยกลางเป็น ครับช่วงนี้ก็แล้วแหละครับหลังคาก็
นี่ตัวลุงคนหนึ่งหันไปบ่ถ่ายครับ
แล้ว เดินลงเริ่มลงมาแล้วครับ อย่างคนหนึ่งยัง อุดหูอ่านอยู่หูน็อต
โอ้ โหบ่ได้ง่ายอะ
ห้องนอน
นี่ไหม
หูน็อตหูเกลียว
จับตัวหนึ่งง่ายว่ะ
น้ำอีหยังตัวเดียว
โอ้นี่เด้น้ำหญ้านี่
โอ้
หญ้าน้ำ มันถือแดดร้อนบ่มันเลยเขียว นี่ว่าฮ้อน
มันฮ้อนเลยมันเต็มไว้
ตาแดกมันฮ้อนไว้อันชาร์จอันนั้นนำไหม
มัน คือมันซอย
โซลาร์เซลล์อะ
ความฮ้อนมันซอย
มันใหญ่แต่ดอก
ครับตอนนี้ก็แล้วแล้วครับ
ครับ
พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้แหละครับ
เดี๋ยวขึ้นแล้วยังไม่ดี
ได้ไปกินข้าวเที่ยงแล้วครับวันนี้
เนาะ โอ้หิวน้ำ
ได้ลงมาแล้วครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนเด้อครับเป็นให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ ครับมื้อนี้ก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญหลายๆพบกันใหม่ครับคลิปหน้า ครับวันนี้ขอว่าสวัสดีครับ